สวัสดีจ้าแม่น้องไผ่จ้ะ
สวัสดีครับบ่าวแอร์ลูกน้ำโขงครับ
วันนี้ฝนตกพี่น้องตกแต่เมื่อคืนนี่ตกคักแน่
เบิดคืนพี่น้องลิ้นลิ้นเบิดคืนเนาะ แต่ว่าลมบ่มีพี่น้องฟ้าก็บ่ฮ้องลงเม็ดอย่างเดียวลิ้นอย่างเดียวเลยได้โอกาสใกล้ชิดแม่น้องไผ่เมื่อนี้เพราะว่าหนาวพี่น้องไปไสก็บ่ได้อืมเปียก
มี มีของฝากมาจากสองห่อ จากอันแม่นก ประเทศเกาหลีจ้ะ
มั่วมาไกลปานนั้นบ่
เพิ่นส่งมาให้
อ๋อขอบคุณหลายๆพี่น้อง
จักสิแม่นสองห่อนี่บ่หรือจั่งใด
แต่ว่าหนักๆเลยพี่น้อง
อ่ะแกะเบิ่งผู้ใดสิถือห่อใด
แต่ว่าสิบ่แม่นขนมดอกวะคิดเบิ่งแล้ว
เอาคือลายกาแฟอีโป โอ้ คือลายงามแต่เบาเดียว
เนี่ย
อืม
เอา ผ้าขาวม้าตัวนั้น ขายโป้บ่
อืม
โอ
อื้ ม
เอาอันนี้ฉันได้เบิ่งลายนี่สิเป็นผ้าซิ่นเด้บัดนี้พี่น้อง
แม่นกแม่
เป็นกางเกง
แม่ฮักน้องไผ่จ้ะ ว้า
อ๋อเป็นกางเกงอ๋อจังบ่วันนี้
สีงามแต่เนาะอันนี้
จังบ่วันนี้
แม่นกว่าอากาศมันสิร้อนแล้วก็เลย ซื้อมาให้ใส่ว้า เบาแอว
แล้วได้เสื้อพร้อมสิโอ้เป็นชุด อ๋อเป็นชุดโอ้คือตัวละ
งาม
คืออยู่คืออยู่ เอ๊ะ
โอ้ ผ้าถุงจ้ะ เป็นผ้าถุง เอาเปิดออกเบิ่งกัน
ใส่ฟ้อนกันอยู่นี่ล่ะครับนี่ฝนตกอยู่นี่
โอ้ ลายนี่ถูกใจขนาดเลยนี่
โอ้ มัดยุ่มมาพร้อมพี่น้องเป็นอย่างยุ่มมาพร้อมบ่ได้เหน็บเกี่ยวคือตะกี้เด้บัดนี้
อันเป็นหัวยืดจ้ะ
อือเอิ้นหัวเย็บสิ
เป็นคล้ายๆกับกระโปรง หัวยืด
เออ
ผู้น้อยก็ใส่ได้ผู้ใหญ่ก็ใส่ได้
โอ้ บ่ย้านเหี่ยแล้วบัดนี้เนาะพี่น้องว่ามันมีอย่างแบบนี้ เอา
เอาขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะแม่นก ให้เจริญรุ่งเรือง สุขภาพแข็งแรง
ส่งมาอีกเด้อแม่นก
เอาเว้าแอบบ่ได้
ใส่บ่ได้ก็บ่เป็นหยังดอกเนาะเออแม่ให้แม่บ้านเพิ่นใส่ให้
อ่ามีแต่ลายงามๆ
เอออีให้ทีมงานแหน่ซั่นล่ะครับ
ก็สิแบ่งให้
อืมทีมงาน
ประจำกับผู้ซอยหน่องนำจ้ะ
อืม แต่ผู้ช่วยน้องนี่ต้องเบิ่งใส่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ว่าแล้วเพิ่น
ใส่ได้คือเก่า
อ๋อใส่เสื้อคือเลยครับ
ใส่สบาย
อืม
ใส่เดี๋ยวสิได้ใส่ออกงานเลยเด้นี่
ได้ โอ้
งานสิไปงานแต่งหลานชายจ้ะโอ้ไปงานขึ้นบ้านใหม่อัน คุณเนาะสปป.
แม่
ลาว ลายเดียวกันนี่เปิดลายใหม่นี่
โอ้ บ่
บ่แออยากใส่เด้นี่
นี่ก็ใส่ได้ทั้งหญิงทั้งชายนี่
บ่
เอ้บ่
บ่แม่น
อืม แม่หญิงก็ใส่ได้ผู้ชายก็ใส่ได้เนาะเออจังซี่อั่นผู้ชายใส่มันก็ตลกเนาะเนาะพี่น้อง
โอ้แม่นกอย่าซื้อมาให้หลายค่ะแต่
อืม
มีแต่ลายงามๆ
จังบ่บัดนี้
เจ้าใส่บ่ได้ดอกบ่าวแอ
อืม บ่ใส่ก็บ่ใส่เนาะพี่น้องแม่นกเอ้ยอย่าลืมเด้อแม่น้องไผบ่ให้ใส่เด้อ อืมใส่ทีมงานนั่นล่ะใส่อืมเบาแอบบ่เป็นหยังดอกขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณหลายๆจ้ะก็สิแบ่งนั่นล่ะทีมงานผู้ละโตสองโต
ใส่แล้วอ๋อลมหนาวพี่น้องวินวินอยู่
ไปพี่น้องเฮาสิได้หยังอยู่หยังกินน่ะบัดนี้ ฝนตกจั่งซี้บ่าวแอก็ลงหาปลาบ่ได้
อืม
หลังจากฝนตก หมดมื้อหมดคืนจ้ะมื้อนี้แจ้งออกมาแหน่แล้ว มีไก่จ้ะ สิอ่อมรึสิปิ้งรึสิจั่งใดล่ะพี่น้อง ปิ้งไก่ตำบักหุ่งบ่ ตำบักหุ่งเผ็ดเผ็ดคือสิแซ่บเนาะ แม่น้องไผ่คิดว่าสิปิ้งล่ะจ้ะ ปิ้งไก่แล้วก็ปิ้งปลา ตำบักหุ่ง ต้มหน่อไม้ เนาะ แต่ว่าบ่าวแอไปซอยงานเพิ่นอยู่จ้ะ แม่น้องไผ่สิเฮ็ดกับข้าวท่า อันนี้อัน แนวครอบมานำอันกระเบื้องจ้ะ ลุงว่าออยไฟติดดีดีเก็บไว้ ลุงคำแล้วก็ ช่วงนี้หาปลานะ แต่ว่าบ่าวแอนี่บ่ทันได้ลงจ้ะ บ่ทันได้เข้าที่เข้าทาง ฝนตกแน่ไปหันแน่ไปนี่แน่ล่ะพี่น้องไปซอยงะ งานเพิ่นมื้อนี้ก็ไปอั่น ซอยเพิ่นฉาบบ้าน เพิ่นซอยโต โตก็ซอยเพิ่นอ่ะ เปลี่ยนกันเนาะพี่น้อง จั่งบ่ได้จ้าง จ้างช่างก็แพงเดะ ดังไฟไว้ก่อนจ้ะ จักสิเฮ็ดเมนูหยังรึสิอ่อม ตัดสินใจบ่ถูก เอาถ่านใส่ไว้ก่อน อยากปิ้งก็ปิ้งเนาะ ตัดสินใจคือสิปิ้งล่ะพี่น้อง ปิ้งไก่เนาะ ปิ้งไก่ตำบักหุ่ง หั่นเป็นชิ้นเป็นชิ้นแล้วก็ปิ้ง ไผสิหมัก กระเทียม กระเทียม รสดี กระเทียมลงไปจ้ะ ตำให้ละเอียดละเอียด รสดีกาเอาจ้ะ ห้อยห้อย ทอดหอยใส่จักหน่อย ซีอิ๊วขาวหมดจ้ะ ใส่ซอสหอยจักหน่อย ใส่เกลือพร้อม มือเฮา คนเลยจ้ะ ล้างแล้วล่ะ แม่น้องไผ่ล้างแล้วมือจ้ะ จั่งเข้าเนื้อเข้าหนังอะ บ่พอเราก็เติมลงไปอีก หอมกระเทียมแล้วจ้ะ นี่จ้ะ ปลาแม่น้องไผ่บ่ได้เก็บเข้าตู้จ้ะ ผึ่งไว้จั่งซี้เลย ตากแดดไว้ล่ะ อยากปิ้งก็ปิ้งจ้ะ บ่าวแอบ่ทันได้ลงน้ำอีก เลยตากได้ส่ำนี้ แม่น้องไผ่ผ่อนไฟลงแล้วจ้ะ เริ่มเหลืองแล้วจ้ะ อืม ปิ้งไก่ไปนำฝานบักหุ่งไปนำจ้ะ ตำบักหุ่งเผ็ดๆ ใส่ปูดอง ฝานเครื่องเดียวจ้ะ ตำบ่หมดเนาะ ฝานทีละเครื่องเอา ปิ้งไก่สุกแล้วจ้ะ แม่น้องไผ่ปิ้งปลานำ พี่น้องใส่ถาด ปิ้งปลานี่ก็สุกแล้วจ้ะ เรียบร้อยจ้ะ เดี๋ยวตำบักหุ่งก่อน ตำแล้วสิโทรเอิ้นบ่าวแอมากินข้าว บักพริกตากแดดแล้วเราใส่ ไว้จ้ะ ใส่กระปุกไว้ ก็
ยังได้ โอ้ย โอ้ปิ้งปลาปิ้งไก่ โอ้ เป็นยังไงพี่น้องสวัสดีครับบ่าวแอลูกน้ำโขงครับ ไปซอยอัน เข้าเจ้าขึ้นปูนพี่น้องสาบปูนกับลุงใหญ่เนาะบ่าวน้อยฉัน แยกย้ายไปขนไม้ซอยอันตาบง
อืม
ห้างเสียงข้านบ่าวแอกับลุงใหญ่ไปขึ้นปูน
เป็นแล้วล่ะ
กำลังแต่งกันอยู่พี่น้องบ้านแล้วอยู่
ตำบักหุ่งใส่บักเอิก ไปสอนมามื้อนั้น
เสีย
แม่น้องไผ่ดองเอง
โอ้ที่ ไปสอนนั้นอีเหนียวนะ
แม่น
โอ้หอมมันบอนแต่ละโอ้หลานสาวก็มาเด้อพี่น้อง
หลานสาวแต่กิน
หลานสาว หลานสาวสิมากินข้าวน้ำหรือสิมาเยี่ยมมายามเนาะวันนี้นะ ครับตั้งมือจอกอมาเลย
สวัสดีค่ะ
มาหยังก็ว่า มาเล่นซื่อๆว่าบ่ โอ้ยกินข้าวน้ำก่อนสิเมียบ้านก็ได้เนาะ อืม
บักหุ่งเฮิมลงไปพี่น้อง
ก้านดำหมดเลยนี่
บ่าวแอเอามาแต่ต้นใดจ้ะ
เนี่ยสะพานคน ขาดบ่ได้
ขาดบ่ได้คือตำบักหุ่ง แม่นบ่พี่น้อง
สิแล้วเนาะ
อยู่ไสก็ต้องกินล่ะจ้ะ อยู่เมืองนอกเพิ่นก็กินคือกัน
ไปเถอะ
มาชิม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 
ขออนุญาตชิมจ้ะ
อืม
แซ่บ
โอ้ ร้านเช้าว่าเผ็ดหายซั่นว่า เผ็ดจังซี่ล่ะร้านเช้ากินบ่ได้เผ็ดฮะก็ตำเผ็ดเผ็ดร้านเช้าก็สิบ่ได้งาน เนาะ โอ้ย
ตัดไปเลย ไปเลย
ปึ๊บ มาพี่น้องมื้อนี้
เรียบร้อยแล้วจ้ะนี่
กับข้าวกันนะ
กับข้าวเฮามื้อนี้
ได้ยังกับส้มตำ ปิ้งปลาแดดเดียวปิ้งไก่พี่น้องโอ้ย นี่ก็เป็นอกอกเลยพี่น้อง นะแซ่บๆน้ำกันครับ
ไปพี่น้องได้เวลาแล้วจ้ะ
แซ่บน้ำกันเด้อโอ้ ร้านนะ เอาอีปูก่อนหมูเลย
อ่าเอาปิ้งไก่ บีให้ร้านนะ
เอา
โอ้
ยกเป็นตัวนะโว้ ห้อนหัวลานนะบัดนี้พี่น้อง แดดออกมา หายเครื่องฝนมือนี่ อยู่ว่านี่พักผ่อนเต็มมือเลย
เต็มที่
ใจมองสวยอ่ะเดี๋ยวเนี่ยเดี๋ยว ไปจะข้าวว่าแล้ว ที่มานั้นไม่หรอก
เอาเนี่ยเอา อันนั้นเอามีด อันนี้อ่ะแกให้
ใส่กระเทียมอ่ะอร่อย
แม่น ว่างหันว่าแม่นมันห่มเด้อพี่น้อง <laughs> เขาว่าเป็นหยังดอกอากาศกำลังดี อันนี้กันนะ
อืม กินปีกไปก่อน อ๋อ
ไก่ เจ้าของจ้ะ
ลาบ
มันก็สิเหนียวจักหน่อย
ไก่หยาบแต่อร่อย
อืม
เพราะว่า ตัวน้อยนั้น ขึ้นขึ้นไปอยู่ก็ม่วงฮะ มันมีปีกอะ ก็เลยได้ตัวนี้ อืม อืมเบิดนี้ก็หาน้องไปวัด อืม
อืม
โอ้อยู่คนบอกอืมเอาเงี้ยเอา พยานว่าล้านบ่มีเข้าเนาะ อืม
บ่เป็นหยังอากาศกำลังดี
อืม
กินในยุโรป
อืม คิดได้อยู่ลมท่านอากาศดีท่านอืม งานเช้าก็ พอดีได้ฮึกแดดพอดีอืม
ต้องได้เอามีดมาหั่นพี่น้อง
นี่ค่ะดำไม่พอ
อืม
อิหยัง
อืมอืม ฮึกแดดแดด
อากับหลาน
อืม
ดำไม่พอ
อืม
มีหลานน้อยอยู่ผู้เดียวพี่น้อง
โอ้ ไปกัน
โอ้
<laughs> ยับบ่
มันไม่ต้องยับหรอก
อืม
ต้องยับแล้วนะพี่น้อง
ในสเปคแล้ว
กินตำส้มปูแล้ว
ปูดองใส่น้ำปลาแดก ปูทางนี้บ่คือปูนา บ้านแม่น้องไผ่เด้ มันสิออกเป็นปูสีม่วงเนาะ
ปูใหญ่ อืม
นั่งเหมือนจะแซ่บอ่ะ
อืมก็เสียบนั่งนี่มาไก่นะ อืม
ไปบ่บ่ให้ไปกินข้าวนำบ่ไปแล้ว
ฮะ บอกมิวอ่ะ
ตำซั่วกับข้าวปุ้นซื่อ
โอ้คือเป็นตาแซ่บ
อืม
บ่ได้สับตอนไก่
ฝากขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคนครับที่ติดตามบ่าวแอร์ลูกน้ำโขงครับ ช่วงนี้หาปลาก็ลำบากพี่น้องได้กินแต่ปลาแดดเดียว อยู่ทางไหนก็แล้วแต่พี่น้องขอบคุณหลายๆสุขสำบายดีครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า